สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox Forever นะครับผม รายการที่จะทำให้ทุกคนได้สนุกกับการเล่นไปตลอดกาลนั่นเองสำหรับในวันนี้ครับผมก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากชุดที่แล้วนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วนั้นเนี่ยพี่ชินได้ทำการแกะชุด Revival Deck นะครับผมหมายเลข 6 ผิดด้านอีกแล้ว หมายเลข 6 หรือ 7 นะ 6 กลับด้านกลับด้านกลับด้านนะครับหมายเลข 6 ไปนะครับแคลนไดเลกูล่านั่นเองนะครับผมขออภัยที่แบบหยิบกระด้านเพราะว่าตัว packaging มันแบบเหมือนกันทุกด้านไงนะครับชอบหยิบผิดทุกทีเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับยังไงมันก็เป็นกล่องให้เรานำไปใช้ได้จริงนะครับผมแต่ในวันนี้ครับผมเราจะไม่แกะ 06 นะครับเราจะมาแกะชุด 07 กันนะครับผมซึ่ง 07 นั้นเนี่ยคือแคลน Genesis นั่นเอง แต่จะไม่ใช่ Genesis สายเฟนริวนะครับผมแต่เป็น Genesis สายสมบัติสวรรค์นะครับซึ่งมีตัวชูโรงก็คือมิโนวานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีตัวอื่นๆที่ติดชื่อสมบัติสวรรค์ทั้ง deck เลยนะครับผมโอ้อยากรู้แล้วของข้างในมีอะไรบ้าง จะมีสาวๆเต็มไปหมดหรือเปล่านะครับผมต้องลองแกะดูกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยครับผมโอเคครับผมงั้นเราก็จะมาทำการนะครับแกะชุด Special Set Series 3 Revival Deck หมายเลข 7 นะครับผมใน Clan Genesis ที่ให้มาในกล่องนี้นั่นเองนะครับผมโอเคก็อย่างที่บอกครับว่าชุด Revival Deck เนี่ยจะเป็นชุดที่ค่อนข้างจะคุ้มมากนะครับ คือมันจะมีแต่ clan รองแหละ มันจะไม่มีพวก Royal คลังเฮโร่ออกมาให้เราเก็บเท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็น clan รองพวกนี้เนี่ยคือออกมาก็จริง เช่น Genesis Dark Irregular ในชุดที่แล้ว แต่ออกมาทีนึงเนี่ยก็มีของเกือบจะครบเลยนะครับเรียกได้ว่าซื้อ1ถึง2กล่องเนี่ยคือเรียกได้ว่าแทบจะเกือบ full ในสายนั้นก็ว่าได้นะครับผม โอเค ก็หยิบออกมาแล้วนะครับสำหรับในกล่องนี้นะผมก็จะเป็น clan Genesis สายสมบัติสวรรค์นั่นเองอย่างในช่วงภาค3นะครับผมสายสมบัติสวรรค์เนี่ยสายมินวาเนี่ยเป็นหนึ่งสายที่มีคนเล่นเยอะมากนะครับพอเข้าสายนะครับผมพอเข้าภาค4 Legion ก็ยังคงเป็นสายนี้อยู่นะครับผมแต่พอเข้าภาค5ปุ๊บมันก็จะมีสายอื่นสายเฟนริวมาให้เล่นแทนนะครับของเสริมมันไม่ค่อยมีก็เลยดู drop ลงไปนะครับผมแต่ว่าในชุดนี้เนี่ยก็จะเอาเก็บของเก่านะครับรวมถึงของเสริมในช่วงใหม่ด้วยครับช่วงภาค G อย่างเงี้ยเอามาเสริมให้เต็มที่เลยดังนั้นคิดว่ายังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูทีละใบเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มที่เกรด0นะครับผมตัวเริ่มให้มาถึง2ใบเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่สามารถใช้ซ้ำได้นั่นเองถ้าเกิดจั่วเจออีกนะครับผมกับ สมบัติสวรรค์แห่งการอธิษฐาน Play Angel นะครับผมตัวนี้คือเป็นหนึ่งใบที่ดีมากๆครับปั๊มพลังได้ soul charge ได้ทำได้ทุกอย่างครับใส่ไว้2ใบกำลังดีนะครับผมหรือถ้าเกิดใครไม่ชอบอาจจะเหลือแค่1ใบแล้วไปหาอะไรจากที่อื่นใส่เองก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดมีชุดซื้อ Genesis ชุดนี้ชุดแรกต้องเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะครับโอเคก็ให้มา2ใบนะครับส่วน trigger ให้มาบ้าง ก็จะให้ Stand Trigger นะครับผมอันนี้คือสมบัติสวรรค์แห่งกระจกเงาอาคริสนะครับเป็น stand ที่มี skill ด้วยนะครับผมก็ไว้ใช้ปั๊มพลังได้ combo กัน soul blast ต่างๆได้นั่นเองนะครับผมที่สำคัญคือติดชื่อสมบัติสวรรค์ด้วยเล่นง่ายมากแน่นอนครับผมก็ให้มา4ใบ แล้วก็จะมี Critical Trigger นะครับผมกับสมบัติสวรรค์แห่งการมองไกล Clear Angel ครับผมไม่มี skill ใดทั้งสิ้น แต่ว่าติดชื่อสมบัติสวรรค์นะครับ และก็จะมี Heal Trigger นะครับผม สมบัติสวรรค์แห่งความเห็นใจเอลนะครับ ก็4ใบเหมือนกันใบนี้วาดสวยน่ารักมากครับ และสุดท้ายก็คือ Stand ไม่ใช่ Stand Draw Trigger ครับขออภัย Draw Trigger สมบัติสวรรค์แห่งลางดี ลางร้าย Lost Angel นั่นเองครับผม ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีมากครับ สมบัติกาศก็ได้ soul charge เพิ่มด้วยนะครับผมเก่งมากๆ ก็โดยรวมคือยังไงก็ตามช่วงเกรดศูนย์ก็จะมีแต่สมบัติสวรรค์เต็มไปหมดเลย ซึ่งดีมากๆอยู่แล้วครับ ก็เรียบร้อยให้มา trigger 16 ตัวเริ่ม 2 นั่นเองครับผมก็รวมเป็น 18 ใบนะครับ คราวนี้มาดูเกรด1ต่อเลยดีกว่าให้อะไรมาบ้างนะครับผม ใบแรกครับกับสมบัติสวรรค์แห่งการฉายภาพ Mirror Angel ครับผม ตัวนี้ดีมากเพราะว่าสายสมบัติสวรรค์เช่นมินวาตัวหน้ากล่องเมื่อกี้นะครับผมก็จะเป็นตัวที่มี skill ติด limit break 4ไงแต่ใบนี้เนี่ยคือจะมี skill ปลด limit break 4มาให้ด้วยนะครับผมทำให้สามารถใช้ได้ตั้งแต่กี่ damage ก็ได้ ไม่ต้องรอ4 damage แล้วก็ให้มาถึง3ใบเลยดีมากครับ ตามมาด้วยนะครับผมใบถัดมาอันนี้คือสมบัติสวรรค์แห่งการชำระล้าง Pure Angel นะครับผมตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมันจะเป็นช่วยปั๊มพลังนะครับผมแล้วก็ช่วยเร่งจั่วได้ด้วยครับผมแต่ว่าให้มันแค่2ใบเสียดายมากนะครับเสียดายจริงๆต่อมาครับผมก็จะให้สมบัติสวรรค์แห่งความปรารถนาดี Please Angel นะครับผมให้มา2ใบเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว boost หลัง van ที่ดีนะครับผมถ้าเกิด van ติดสาย Legion นั่นเองซึ่งชุดนี้ก็เน้นให้ van Legion อยู่แล้วครับต่อมาครับผมเป็นเกรด1เป็นพิทักษ์นะครับผมต้องบอกว่ามันคือ Quinten Wall มันคือสมบัติสวรรค์แห่งไอเยนสเวลนะครับผมด้วยความที่ว่ามันมีตัวเกรด3ที่เป็น Legion ให้ถึง2แบบนะครับดังนั้นเนี่ยการที่มี Quinten Wall ให้มาคือช่วยให้เรา Legion ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมไม่ต้องรอแบบ ทิ้งเองการ์ดเองรอตายเองเนี่ยก็ช่วยถมหลุมได้ดีเลยนะครับผมก็ให้มา2ใบนะครับตามมาด้วยเกรด1อีกใบหนึ่งแล้วผมใบสุดท้ายแล้วกับ สมบัติสวรรค์แห่งการปัดเป่า Shiny Angel ใบนี้ดีมากครับเพราะว่าช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ soul blast ที่ทิ้งไปนะครับผมคือแบบเล่นใครเล่น Genesis จะรู้เลยว่า ช้าเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นยิ่งใช้เยอะ deck ก็จะเอาเร็วนะครับผมเผลอแพ้เพราะ deck เอาตลอดเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดมีพวกตัวเนี้ย Shiny Angel มาเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถ ไม่ทำให้ deck เราหมดแล้วยิ่งขึ้นเพราะว่ามันจะเอาพวกสมบัติสวรรค์ที่ใช้ไปแล้วเนี่ยยัดเข้า soul ใหม่ได้นะครับผมยัดได้ทีเดียว3ใบเลยดีมากครับก็ให้มาถึง4ใบจัดเต็มทีเดียวคุ้มค่ามากต่อมาเป็นเกรด2นะครับผมก็จะให้สมบัติสวรรค์ยามสนธยา Hell's Playlist มาครับผมมา2ใบนั่นเองครับผมและก็ให้นะครับตัวสมบัติสวรรค์แห่งความอุดมสมบูรณ์เฟรย่าอีก2ใบนะครับผมตัวนี้ก็เล่นง่ายใช้ง่ายครับช่วย soul charge ช่วยปั๊มพลังด้วยนะครับผมใบนี้ดีมากครับกับสมบัติสวรรค์แห่งโชคชะตานอนนะครับผม โดยที่เป็นคู่ Legion ด้วยนะครับและสุดท้ายก็คือสมบัติสวรรค์ยามเที่ยงวันเฮมิล่าครับใบนี้ก็เป็นหนึ่งใบที่ดีมากนะครับผมเหมือนกับ Shining Angel เลยก็คือช่วยนำการ์ดที่ใช้ไปแล้ววนกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับผมวนกลับเข้า soul ไปนั่นเองดีมากๆครับผมแบบเรา soul blast จะได้ไม่ต้องคิดมากไงก็ soul ไปเลยเดี๋ยวมีตัวยัดกลับนั่นเองตัวนี้เป็นคู่ Legion ด้วยนะครับก็ให้มาถึง4ใบโอ้สุดยอด คราวนี้มาดูเกรด3บ้างนะครับผม ก็จะให้เกรด3ตัวแรกครับกับสมบัติสวรรค์ยามเที่ยงคืนนิกส์นะครับผมตัวนี้เก่งมากครับเพราะว่าปั๊มพลังปั๊มคีได้นะครับผมทำได้หลายอย่างเลยแล้วก็เป็นตัวที่คู่กับตัวเฮเมล่าด้วยนะครับผมนี่ถ้าเกิด Legion คู่กันจะได้อย่างนี้ครับก็จะได้เป็นตัวแทนของ ยามเที่ยงวันกับยามเที่ยงคืนนั่นเองนะครับผม midnight กับ day night อะไรก็ว่าไปนะครับเขาใช้ว่าอะไรนะ day night day time ไม่รู้เหมือนกันว่าเที่ยงเรียกว่าอะไรนะครับขออภัยนะกันแต่ว่าก็จะเป็นตัวแทนของเที่ยงวันเที่ยงคืนนั่นเองก็เป็นการที่สวยงามและเก่งกาจทั้งคู่ครับหรือถ้าเกิดใครมันจะใส่นิกใส่เฉพาะเฮเมล่าก็ได้ก็เก่งอยู่แล้วนั่นเองแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ใส่ไปทั้งคู่ครับได้ในทั้งคู่เลยคือข้อดีของเกรด3ชุดเนี่ยคือจั่วอะไรก็เล่นได้นั่นเองครับผมก็ได้นิกมานะครับต่อมาก็จะให้เกรด3อีกเซตหนึ่งมาครับผมนั่นก็คือสมบัติสวรรค์แห่งจักรวาล CEO X d r a s h i e l d นะครับผมซึ่งเล่นคู่กับนี่เลยครับผมโชคชะตานอนนั่นเองครับสมบัติสวรรค์แห่งโชคชะตานอนซึ่ง ตัว X d r a s h i e l d เนี่ยเป็นอีกหนึ่งใบที่เป็นท่าปิดเกมอันโหดร้ายในอดีตนะครับผมด้วยความที่อาจสมัยก่อนคือเหยียบ break ride จับ Legion นะครับแล้วตีไปแรงๆฝั่งตรงข้ามห้ามเอาเกรดหนึ่งขึ้นมากว่ามาป้องกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดจับจังหวะดีๆฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบย่ำแย่มากนะครับตัวมันเองก็ cri เยอะด้วย break ride ก็ตีแรงด้วยนะครับแล้วก็เล่นง่ายอีกนะครับผมโอ้โหเป็นหนึ่งใบที่โหดจริงๆครับกับสมบัติสวรรค์แห่งจักรวาล CEO Yggdrasil นะครับผมให้มา2ใบนะครับผมและเกรด3สุดท้ายครับเป็นตัวหน้ากล่องด้วยซึ่งคือจะมีฟลอยด์หนึ่งนั่นเองกับ สมบัติสวรรค์แห่งสัพปัญญามินาวานะครับผมก็จะเป็น Genesis ใบแรกๆนะครับที่ลุกได้นั่นเองคือตีและลุกได้นะครับผมดีมากในยุคนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดในยุคนั้นคือเราจะเหยียบ break ride แล้วก็เล่นกันนะครับทำให้ตีโหดๆแล้วก็ตี stand ได้ยุคนี้ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะไม่แรงเท่าอีดาชิลนะครับผมอาจต้องดูจังหวะดีๆแล้วกันเพราะว่าตัวมินาวาเนี่ยค่าคอนมันเยอะอยู่ก็ต้องทิ้งมือ3ใบแน่นะครับก็แอบเปลืองนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ความสวยงามความเก่งกาจของเธอเต็มแน่นอนครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ได้ให้ตัวแองเจลิก้ามาด้วยแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแองเจลิก้าเดี๋ยวมันจะมี ver ใหม่นะครับผมออกมานั่นเองก็รอเก็บตัวนั้นก็ได้ครับโดยรวมก็คือชุดนี้เหมาะสำหรับเก็บไว้และรอการ์ดเสริม Genesis สายสมบัติสวรรค์ในอนาคตเพราะว่าในอนาคตมันจะมีตัวโหดๆมาอีกแน่นอนนะครับผมนี่คือเกรด3ที่ให้มาทั้งหมดนะครับต่อมาเป็นเกรด4นะครับผมให้อะไรมาบ้างก็จะให้มหาเทวดาดูมเลสนะครับผมตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ติดชื่อสมบัติสวรรค์แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเกรด3เราทุกใบเนี่ยติดชื่อสมบัติสวรรค์หมดเลยนะครับนั่นก็คือ stride มายังไงก็ติดชื่อแน่นอนนะครับผมก็เป็นตัว stride แรกที่ดีมากก็ให้มา2ใบนะครับและก็จบที่ เกรด 4 อีก 2 ใบนะครับผมก็ให้สมบัติสวรรค์ขั้นสุดยอดแห่งไฟศักดิ์สิทธิ์ดิมิเทอร์นะครับผมให้มาอีก 2 ตัวนั่นเอง โดยรวม deck นี้ก็จะเป็นที่ค่อนข้างจะดีครับผมเพราะว่าให้สมบัติสวรรค์มาเยอะเรียกได้ว่าเกือบทุกใบเลยมั้งถ้าจะไม่ผิดทุกใบครับผมทุกใบจะติดชื่อสมบัติสวรรค์หมดเลยเล่นง่ายมากครับของครบแน่นอนไม่ต้องไปตามเก็บทีละชุดคือผมบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดคุณจะเล่นสมบัติสวรรค์ในตอนนี้นะครับในตอนที่ทำคลิปอยู่เนี่ยแล้วแบบไม่เปิดชุดนี้นะหาอะไรอ้วกนะครับเพราะแบบโอ้โหอันนี้ก็มาจากชุดนั้นอันนี้ก็จากชุดนี้อันนี้ต้องเปิดอันเปิดภาค4เปิดภาค5เปิดภาค3วนไปหาเยอะมากเปิดหลายกล่องมากลงทุนหลักพันนะครับผมแต่คุณซื้อกล่องนี้นะครับลงทุนหลักร้อยครับได้เกือบครบเลยนะครับผมเปิด2กล่องอ่ะแทบจะเล่นได้ละนะครับผมรอแค่พวกหาพวกจีการ์เดียนอ่ะหรือไปหาพวกทิ้งไซส์รอของเสริมหาเกรด4เพิ่มนะครับผม full ละนะครับเล่นได้ง่ายยังไงก็ตามสายสมบัติสวรรค์เป็นหนึ่งสายที่น่ากลัวพอๆกับสายเฟนริวนะครับผมสายเฟนริวโอเคมันจะมีรูปแบบเล่นในแบบของเขาแต่ว่าสายเจเนซิสสายสมบัติสวรรค์เนี่ยก็มี combo ในรูปแบบตัวเองที่กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีเหมือนกันนะครับปั๊มพลังปั๊มคีโหดอยู่เหมือนกัน soul charge soul blast วนไปครับเล่นได้ง่ายไม่ยากนั่นเองครับผมทุกตัวเน้นเล่นง่ายนะครับผมก็แนะนำครับซื้อเก็บไว้จะดีมากก็สักคนละประมาณ2กล่องกำลังดีครับผมอ่ะนี่คือการแกะ review ทั้งหมดในชุดนี้นั่นเองครับก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับกับการ review ชุด Revival Deck เบอร์ 07 นะครับผม แคลน Genesis นั่นเองก็บอกไว้ก่อนเลยว่ามันดีมากๆนะครับชุดนี้เพราะว่ามีของแทบจะครบจริงๆนะครับผมแบบถ้าเกิดไม่คิดอะไรมาก1กล่องคือเล่นได้แล้วอาจจะเสริมอีกสัก1กล่องเผื่อว่าใครอยากได้มิเนว่าเยอะๆนะครับผมแต่จริงๆแค่นี้โอเคแล้วนะหรือใครอยากจะเพิ่มพวกสไตล์จีการ์เดียนใส่เข้าไปครับผมเด็ดแน่นอนครับผมเรียกได้ว่าเติมอะไรนิดเดียวอยู่ได้ยาวๆแน่นอนครับนอกจากนี้นะครับผมมิเนว่านะครับมิโกะนะครับผมถุงเท้ายาวนะครับ mini skirt สุดยอด the best นะครับผมโอ้ยไม่ใช่ประเด็นนะครับผมแต่มันเก่งจริงๆอ่ะลองซื้อไปเล่นดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้กับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อตอนหน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามให้ดีครับสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย